ตราบฟ้ามีตะวัน ปังไม่หยุด คว้าเรตติ้งสูงสุดอันดับ 1 เรื่องราวเดินทางมาถึงบทสรุปในคืนนี้แล้ว 15/12/2020 สำหรับละครตราบฟ้ามีตะวันของช่อง 3 ซึ่งบทส่งท้ายความรักของพี่อาทิตย์ หมากปริญ และน้องแป้ง เก้า สุภัสรา จะแฮปปี้เอนดิ้งหรือไม่ แฟนๆ ต้องรอลุ้นกันเอาเอง แต่ที่ไม่ต้องลุ้นก็คือเรตติ้งล่าสุดของ EP 18 ซึ่งออกอากาศเมื่อคืนวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา ที่ยังคงปังอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ EP นี้ ตราบฟ้ามีตะวัน คว้าอันดับ 1 เรตติ้งสูงสุดประจำวันมาได้ด้วย โดยทำได้ไปทั่วประเทศ 4.20 กทม 5.71 ต่างจังหวัดในเขตเทศบาล 5.25 และต่างจังหวัดนอกเขตเทศบาล 3.48 มียอดดูสดออนไลน์ตอนล่าสุดรวมทุกช่องทาง 7.5 แสนวิว ยอดดูย้อนหลังรวม 18 EP ผ่านแอปช่อง 3 กว่า 55 ล้านวิว เรียกว่าปังส่งท้ายปลายปีกันเลยทีเดียว ส่วนเรตติ้งตอนจบจะได้ไปเท่าไหร่ และสรุปสุดท้ายจะไต่อันดับไปถึงจุดไหนของอันดับเรตติ้งละครช่อง 3 รอลุ้นรอติดตามกันได้เลย